ลงมา
ฉันกันยา3 4ทำไรอ่ะ นี่คือเด็กหญิงอภิสราวสุนันท์อายุ15 ปีนะคะ ส่วนสูงเท่าไหร่คะ ส่วนสูง อภิสราสูงเท่าไหร่คะ
วิดีโอเหรอ
Yes.
เออ ขยับได้อยู่ค่ะน่ากลัวจริง ภาพไม่น่ากลัวเลยขยับได้น่ากลัวเหรอ ใช่อะไร
สวัสดีค่ะ คุณสุพิชยารัตนา น้องเหน่ง
สวัสดีค่ะ
คุณมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างคะคุณน้องเหน่ง
ร้องเพลงค่ะรำเต้นค่ะ
ร้องเพลงอะไรคะรำเต้น
แล้วก็ความสามารถพูดภาษาถึงได้ถึง135ภาษาค่ะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ได้135ภาษาค่ะ
ทำไมคุณมีมทำทุเรศอย่างนั้นล่ะคะ ต้องติ่งมากอะ
เหม็นมากค่ะคุณน้อง
คุณอัญชลีค่ะ คุณอัญชลี อัญชลีเป็นไรคะ
สวยมากค่ะสวยมากเลย
อ๋อ
ตายแล้ว
อ้าว
แอมสิชั่ว
แกชั่ว เอาแบบนี้ไงเอาแบบ โหทุเรศมากเลยค่ะ คุณเมม นี่คือสภาพบรรยากาศนะคะ ตอนคณะวันกีฬาสีวันแรกของคุณกัญญานุกูลค่ะ
เหตุการณ์ด่วนค่ะ คลิปเด็กคนหญิงตบกัน คลิปความเครียด สิงโตราชรัตน์ไปแล้ว สิงโตราชรัตน์ไปแล้วดูสิยังสู้ได้หรือเปล่า เย้ ดูหน้าสิงโตหน่อย
ไม่สบาย
นะ
ตัวกี่โลเนี่ย
ว้าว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 เสียงเชียร์หน่อยเสียงเชียร์หน่อยโอ้ยทางไม่ถึงมาก
ถ้าเห็นปิงกระโจน
ไหนบอกชื่ออีกทีสิคะว่าท่าอะไรคะ
ถ้าเห็นปิงกระโจนค่ะ ไม่กิน
เฮ้ยไปเอามาจากไหนอะ
อุ้ยไผ่ทอง
เอ้ย
ปิงไผ่ทอง
เฮ้ยไม่หายหรอ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอ่ะพัก
ค่าบุญมาแรง
อ่ะกดเสียง
ตอนนี้นะคะก็ขอจบ คนกันงานนี้แค่นี้ค่ะ
ขายอยู่ในโรงเรียนว่าไงอ่ะ